สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รัก พักร้อนที่ผ่านมาซิลินไปอิตาลีมาด้วยนะคะ แต่ยังไม่ได้ลงคลิปเลย ขอสลับลงไปกับการขายของแล้วกันนะคะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปอยู่อิตาลีสัก สองสาม คืน แต่สุดท้ายต้องยกเลิกทริปนี้นะคะ เพราะคุณปู่โทรมาบอกว่าเหงามากอยากให้พวกเรากลับบ้านแล้ว เราจึงใช้เวลาที่เหลืออยู่อีกหนึ่งวันเต็มๆนะคะ เที่ยวอิตาลีกันค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักมาอีกหนึ่งทริปนะคะ นั่งรถกันมานานพอสมควรทีเดียวจากนีสนะคะ มาถึงนี่ประมาณขับรถมาประมาณชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง เพราะว่ารถติด ตอนนี้เราอยู่ที่อิตาลีนะจ๊ะแจ็คกี้กับเอเชียนจะพาเรามากินร้านร้านอร่อย ร้านชื่อดังปะตอนนี้เดี๋ยวเราต้องรีบเข้าร้านอาหารก่อนเพราะว่าแจ็คกี้น่าจะถึงแล้ว ไปจ้ะ โอ้โห แดด แม่เจ้าข้าวจี่ นี่เขาก็สรรหาร้านนะ <laughs> เขาว่าอร่อย เดี๋ยวเราจะไปชิมดูในร้านมีอะไรบ้าง
เปาเดควาคริสติซีอาร์ฉันเอาอันนี้นะแบบดูเมนูบางอย่างมันน่ากินไง
ได้ที่ไหนก็ได้ปะ
สาว
ไม่เป็นไรป๊าป๊านั่งข้างโนเอก็ได้ ชิมค่ะ
อะไรนะอ่าชาวอิตาลีชาวอิตาลีต้องพูดอะไรชาวเบลล่าชาวอิตาลีชาวอะไรอิตาเลียต้องพูดว่าอะไรอ่ะต้องพูดว่าอะไรเนาะ
กมองดิ เอออร่อยว่ะ อร่อยมาก
ฉันฉันแกบอกว่าแก
มันกลิ่นกลิ่นองุ่นขึ้นเลยอ่ะ
แกแกบอกแกบอกว่าโอ้ฉันไม่ฉันไม่ซื้อเหล้าแกเห็นไหมตั้งแต่ต้นทางเข้ามาอิตาลีนะร้านเหล้าเต็มเลยนะถูกมากเลยนะ
ตัดตั้ง
แกงปลากินแกงปลาโอ้อันนี้สวยนะเขาทำนะ
มาอีกมาอีก
อืม
โอ้ยจานนั้นสวยอ่ะ จานนั้นสวยอ่ะ
เนาะร้านนี้สวยเนาะ
You can put here. Thank you. โอ้ยจานนี้สวยอ่ะ
ของพี่วินอันไหนอ่า
ป๊าป๊า
เดี๋ยวให้เขาอืมตำซาน่ากินน่ากินอืมกุ้งสดกุ้งสดทุกคนดูโต๊ะเราหมดเลยเนาะแดกอะไรกันนักหนาพวกมึง
Comment? Parce qu'elle m'a dit, madame, il n'y avait que du steak au poulet.
ให้เขา take photo ให้เราไหม
เอมม่า
Souvenir, souvenir.
Mais t'as déjà tout mangé?
กินก่อน
Famille, les enfants. Les enfants.
Les enfants
Chaimin.
เอมาโนเอ
Noé. Chaimin. On a dit s'enlève le pain de ta bouche.
อร่อยมากเลย
Pas du pain, c'est du citron.
อร่อย อร่อย
Bon appétit à tous.
กินต่อไม่รอแล้วนะ
Merci.
Bon, ap- buen appetito.
Bon appetito.
Bon appetito.
อลิสสามี Bon appetito.
เนี่ยฉันอยากจะชิมแล้วฉันเห็นโต๊ะนั้นเขาชิมอ่ะ ฉันเห็นโต๊ะนั้นเขากินแล้วฉันอยาก ไอ้หอยเนี่ย
อันนี้ใช่ไหมเออเขาทำอร่อยเขาทำ fresh fresh ของเขา
ฉันขอช้อนแล้วกัน
Ouais, ça cuire les pâtes. Hein.
Bon, il y en a peut-être pas beaucoup, mais c'est très bon.
T'as pris à quoi toi au ragoût?
อืม
Ah, c'est très chaud.
ใช่ซอส
T'as choisi à quoi, Emma?
นะ
ใช่เลยใช่เลย
เขาทำพาสต้าแบบเนี้ยแบบยังไม่สุกอะหนุบหนุบหนุบแบบเนี้ย
แต่ไม่กรอบ ไงไม่ได้กรอบมันหนึบ
Oh, al, al dente. Qu'on est al dente.
อืมชิมทุกอัน
ต้องบีบมะนาวก่อนไหม
Ça, c'est du topinambour.
แล้วแต่ไม่ก็หาที่กอคือ
Ah, c'est délicieux la purée. อร่อยมาก
อืม
Mmh. Je sais pas que c'était, c'est super tendre en fait. Ah oui.
เด็กๆเขาไม่ชิมอะไรเลย
เอาอันนึง
อร่อยมาก Délicieux.
อันนี้จะนุกกี้ไหมอร่อยอร่อย
อันนี้เป็นปลาหมึกกับซอสอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก
อันนี้ topinambour.
อ่าจะเป็นนัมโบรู้ใช่ไหมจะเป็นนัมโบ
อืม
ที่เป็น
อืม
เหมือนเผือกหัวห
La crème, c'est du topinambour.
ัวมันจะสุกเหมือนเผือกเผือกบ้านเราแต่มันสีขาวๆชมพูอ่ะ
อืม
ซอสอร่อย
จานนี้ต่ออันนี้อะไรขาวๆอ่ะ
ไหนอ่ะนุกกี้ไงแต่เขาทำเป็นรูปทรงแบบนี้
Gnocchi.
อ๋อ
นะอร่อยนะ
โหอร่อยว่ะ
ไม่ผิดหวังนะ
อื ม
ผิดหวังเหรอ
ไม่ผิดหวัง
อร่อยมาก เนื้อชอบมากเลยอ่ะ
อืมอร่อย
Oh, t'as tout rangé. Maman, t'as qu'il faut pour rien.
ยังยัง
คือแบบทุกคนอะทุกโต๊ะอะมองโต๊ะเราหมดเลยอะประมาณว่า
อืม
ทุกโต๊ะอะมองมองโต๊ะเราหมดเลย ประมาณว่าทำไมมึงสั่งกันเยอะขนาดนี้ไปอดอยากจากไหนมา
มันเข้ากันไปหมดเลยเนาะวาย
อืมอืมอร่อยว่ะ
ฟูด นี่เป็นไงแข็งปะ
ไม่แข็งเลยอ่ะ
ใช้ได้ปะ
มันนิ่ม
เนาะอ่าเขาทำไอ้นี่ดี slow cook ก็ดี
นิ่ม อืมเขาเอาไปนี่ก่อนเปล่าซูวีดอะไรนั่นน่ะ
จะตามเขาเชฟเขาทำยังไง
ฉันจะซื้อเครื่องฉันอยากได้เครื่องด้วย
โอ้ยเขาจะบอกเหรอไม่บอกหรอก อ๋อ
เครื่องที่ทำเนื้อนิ่ม
อืม slow cook
ๆอืม อืม
ขาดไหม
อร่อยเวอร์ใช่ไหม
อันนี้อร่อย
ตัวปีน้ำบัว
อันนี้ไงทูเป็นนัมโบลูกก็เคยเห็นไหม คล้ายๆมันแบบ หัวเผือกแต่ไม่ใช่เผือกแต่มันเป็นสีเหมือนหัวข่า อันเนี้ยฉันก็ชอบซอสอร่อย
C'est le. Attends, mon chéri. Qu'est-ce qu'il y a?
อันนั้นอะไรจานนั้นอ่ะ
มันไม่มีใครแตะอ๋อมีคนแล้ว
C'est bon.
อ่าเป็น เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ
หอยต้ม
เป็นอันเนี้ย
อ๋อโอเค โอเค
อร่อยอืม
โอเคเคยเห็นเคยเห็นเคยซื้อ
เคยไหม ตอนสมัยก่อนที่มีวัวคนไม่มีตังค์ก็ไปกินแบบนี้
เคยซื้อเอามาตำส้มตำแล้ว
อ้าวเหรอ
เออ
เล็กๆเราจะตำยังไงเนี่ย
พี่จอยเขาซื้อมาตำใช่แล้วมันเล็กฉันก็เลยไม่ตำดีกว่า
เนาะ อ๋อ
โอ้ยอันนี้มันมีหลายชั้น
โอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ได้
อืม สุกกำลังดี อืม
อันนี้เดี๋ยวต้องเอากลับไปทำที่บ้านอ่ะ ต้องไปดูสูตรของอิตาลีเลยนะ คือดูแล้วมันง่ายนะเนี่ย
ง่าย
หอยเนี่ยที่เมโทรถูกด้วยนะเนี่ย
อืม
โลละเออโลหนึ่งแปดเจ็ดยูแปดยูเองมั้ง
อืม
เขาตำเหมือนที่เมืองไทยแล้วตัด
ค่ะ
อันนี้คือปลา เหมือนกับตักตา
ปลาเนื้อขาวใช่เป็นปลาปลา
เขาใส่น้ำมันงาด้วยเธอ
อืม อร่อยมาก สด
อื้อหือ ดี ดีมากปลาดึกมาก
Fresh เนอะ
ปลาอร่อยมาก
เขาตกปลาที่นี่ต้นฟิชเม
เนาะ
ใช่ อันนี้เขาใส่โซยา
เออใช่โคเชตจริงๆด้วยว่ะ
ใช่
อ้าวแค่
ที่กองเฟสมีขาย มันซื้อมาบ่อย
Bon, hein? Ouais, c'est bon ça.
ฉันว่ามันเปลือกนุ่มกว่าสีเขียว
อืม น้อยอยากเอาอันไหนชิมอะไรดี อันไหนนี่ครับปลาหมึกไหมครับ เป็นปลาหมึกครับ ก็เนี่ยครับปลาหมึก
กะละมา
อืมหรือว่าจะเอาหอย เอาปลา เอามูนไม่ไม่เอามือหยิบอย่างนี้ครับลูก แล้วก็เอาผักนิดนึงนะลูกนะ ไม่เอา
เดี๋ยวเอ้ยไม่ชอบกินผักเหรอลูก
กินกับขนมปัง
เอม่าเอม่าไม่ไม่อิ่มสั่งเพิ่มเลยแก
จะเอม่าเอาอะไรลูก เอาอะไรอีก โนเออันนี้อร่อยแม่อยากเอากลับไปทำที่บ้านให้ลูกกิน เดี๋ยวเราลองชิมดูให้หน่อยนะ เอาเส้นแบบนี้เลยนะ ไม่เอาอันนี้เหรอ อ๋อโนเอเอาแล้ว
อ๋อเนยเอาของเรา
โนเอชิมอะไรอีกครับลูก ไปชิมซอสแดงนั่นนะ
เมนูต้องเข้าแล้วนะแม่เพราะเมนเพราะโนเอ้ยเป็นคนสั่ง
เอาอันไหนครับ
อันนี้ใครสั่ง
ยังอ่านชื่อไม่ออกเลย
อันนี้ใครสั่ง
<laughs> ยังอ่านชื่อไม่ออกเลย
อันนี้เรมี
อ่าต้องให้เดมิจัดการ
เป็นไรอ่ะ เออทำไมไม่อร่อยอ่ะ
มันเย็นอ่ะอ๋อ แม่ก็ชอบแม่ชอบโนกี้เขาอร่อย
C'est original.
ฉันว่าอันนี้ธรรมดาไป
ใช่มันแบบ
มันจะพิเศษแค่ตรงสลัดเขาแค่นั้นเอง
ถ้ามันจัดได้สวย
เออ อย่างนี้ดีกว่า
C'est pas des, des gnocchis, ouais. C'est pas des gnocchis.
ครับ ได้ครับ มี dessert ด้วย
แม่ชิมดิ แบ่งปันกับอ่า
อาซิลิน
ใช่ fresh มากๆเลย
ฉันกินไปแล้วชิ้นหนึ่งเธอกินเลย
อ่าโอเค
อร่อยไหม
อร่อย fresh
fresh นะ
ไม่เอาไม่ชอบ
เขาไม่น่าจะใส่โซซา
Santé les amis!
มันก็เลยไม่เป็นแบบอิตาลีอ่ะ
Les verres de l'amitié. Bienvenue en Italie.
รอรอรอเพื่อนกิจการรุ่งเรืองแล้วก็จะไปจอยที่นู่นที่เหนือ
เออ
ถ้าเราแบบเออกิจการเรารุ่งเรืองที่ใต้กับเพื่อนก็มา
เดี๋ยวจะมาปักริบบิ้น
ปูแดงพรมแดงด้วย
ใช่ ฉันกะว่า เอ่อตอนรถ food truck ออกอ่ะ
Ça, c'est une super idée.
ฉันจะปิดปาร์ตี้ใหญ่ก่อน ฉลอง food truck ก่อนแล้วก็จะไม่อยู่
เพราะเพราะหลังจากนั้นเอ่อพอแกนั้นแล้ว
On ne mange pas assez, mais il y a bien lourd.
แกก็ตั้ง ถ้าสมมติวันไหนไม่
La dalle, on est encore euh, le double.
ออกก็ตั้งไว้ที่บ้าน
Toi aussi, non?
หรือว่ามันไม่พอมันหรือไม่พอ เตรียมของ
Je vais prendre des pâtes. C'est bon.
ไม่เหลือสักอย่าง
Oui, mais chérie, je l'ai déjà dit.
อารมณ์แบบเรากินคลีนเนาะ คลีนเลยค่ะ
T'as pas une sieste?
แต่มันตังแม่คือ
เหรอ
แล้วมันตังไม่ใช่เลย
งั้นก็แม่คืนแบบไม่เร็ว
ใช่ไหม เออซอยโร่มันเป็นมาดูหนู
เนี่ยเขาเอาไปอบอีกที
มือถือเหรอใช่ไหม
เปิดจานให้หน่อยค่ะ
เทิร์นหน่อยนิดหน่อย
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อ
ซอฟเฟ่ซอฟเฟ่ ไอ้ชาเทเทโฟโต้ เราช้อนหรือว่าส้อมอืม
ไม่รู้จะชิมอะไรก่อนดีว่ะ เอามาให้แช่แม่ชิมคำหนึ่ง
ไอ้ซอเบ้ซอเบ้
เอาช้อนไอ้ม่าเอาช้อนแบ่งกันลูก
เออ
อืม อ๋อมันเปรี้ยวๆ สดชื่น
ไอติมไอ้นี่ไง มันไม่ใช่ไอติมมันมันมันซอเบ้มันละเอียดมันหยาบกว่าไอติม
อืมอืม
Allez, allez, vas-y.
แต่ทีรามิสุเหมือนไอติม
โอ้ยอันนี้เหมือนเค้กเมืองไทยเลย
เนาะ
อร่อยเหมือนเค้กเมืองไทยเลย อันนี้อะไรวะ
พิซซ่า
มัทฉะ
Pistachio.
อืม อร่อยมาก
อืมอันนี้เหมือนนะคะเพราะอะไรไม่รู้เพราะเขาใส่
อืม
มะพร้าวเกล็ดมะพร้าวมะพร้าวแห้ง
ใช่ ใช่ หนูกินไหมคะลูก
อิ่มแล้วค่ะ
Allez, viens. Ah, c'est trop bon.
ตักช่วงหวานไป
พี่ชามิน
ที่รามิสุอร่อยไหมลูก
ตัตตาขอชิมทีรามิสุคำหนึ่งได้ไหมครับ
ชีสเค้กอร่อย เค็มๆหวาน
หืม
อันไหน
ผ่านไหม
ฉันชอบอันนี้
อ๋อ
อันนี้ อันนี้
ผ่านเหรอ
ฉันชอบซอเบ้
อืม
อ่ะสตรอเบอรี่อยู่ไหน
เนี่ย
เนี่ย
ใส่มาร์ตินี่หน่อยนะ เลิศมากเลยนะ
เด็กกินด้วยเด็กกินด้วย
เอาใส่กินด้วย
เสบียงลูก
อันนี้อร่อยมาก พี่พี่ชามินถึงไหมลูก
ซอเบ้อร่อยนะ
หนูชิมอันไหนไหมคะลูกอุ้ยไหล
มามามาซอเบ้หน่อย
ค่ะขอบคุณค่ะหนูกินแล้วค่ะ โอ้เมนูโยชิมันยามพวกมันอันเนี้ยหนูเห็นแต่แล้วมันน่าอร่อยจริง
นี่ไง
Tout ça, c'est très bon.
ชิมได้ไหม
อร่อย แล้วก็ชอบ
คุณผู้ชม
แล้วก็ดูด
นี่มันสดชื่น
ของใคร
ชอบ
ของพ่อ พี่ต้องเอาช้อนพี่ต้องเอาช้อน
ทุกคน พี่มินเอาทีรามิสุมาหน่อย ชาเลเมน ชาเลเมนทีรามิสุ
เป็นซีทรงเหรอ
Ça, c'est une tarte au
ใช่เป็น citron
Tu veux goûter quoi, Alicia?
อันนี้ซอเบ้ citron
อร่อย
เพราะที่อิตาลีเขามี citron เยอะมาก
ก็ชอบซีทรง
Ici, c'est la...
บางทีนะเป็นเหมือน citron แบบ เอาไว้ปลูกประดับเป็นบ้านเพราะมันลูกมันใหญ่มากแล้วก็หล่นเต็มพื้นก็มีแถวไป
อืมลูกใหญ่ๆเออ อืม ก็ไอ้พื้นสกรีนเสื้อผ้าเขาถึงเป็นสีธงอะ
ใช่
ลายกระเบื้องเขาก็สวย
อืมทีรามิสุของฉันก็อร่อยนะ
ตายละอาหารคลีนอีกแล้ว
ไม่หวาน
Je peux mettre deux